ส่วนการเข้มงวดกับผู้ค้าเพื่อป้องกันการเอาเปรียบประชาชนนะครับ กรมการค้าภายในก็สุ่มตรวจโรงบรรจุก๊าซหุงต้มและร้านค้าพบการกระทำผิดเพิ่มเติม 3 ราย โดยได้ส่งดำเนินคดีตามขั้นตอนแล้ว นายชาตรีอารีวงศ์ผู้อำนวยการกองช่างตวงวัดบอกว่าหลังจากได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบปริมาณบรรจุก๊าซหุงต้มทั้งในส่วนของร้านค้าและโรงบรรจุก๊าซเป็นประจำโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับได้มีการตรวจสอบและจับกุมร้านค้าและโรงบรรจุก๊าซพบว่ามีผู้ประกอบการบรรจุไม่เต็มปริมาณรวม 3 รายรายแรกเป็นร้านค้าที่มีผู้ร้องเรียนว่าได้ซื้อก๊าซหุงต้มขนาด 4 กิโลกรัมจากร้านค้าในจังหวัดสมุทรปราการพบว่าใช้หมดเร็วกว่าปกติจากการตรวจสอบพบว่าน้ำหนักของก๊าซหุงต้มขาดไปถังละครึ่งกิโลกรัมจึงได้จับกุมและดำเนินคดีแล้วส่วนรายที่ 2 นั้นเป็นโรงบรรจุก๊าซในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษสุ่มตัวอย่างนะครับถังบรรจุก๊าซขนาด 15 กิโลกรัมจำนวน 60 ถังพบว่ามีน้ำหนักของก๊าซหุงต้มแต่ละถังขาดไป 1.5 กิโลกรัมทุกถังจึงได้จับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับยึดของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีเช่นเดียวกับโรงบรรจุก๊าซในจังหวัดอำนาจเจริญที่บรรจุก๊าซหุงต้มขาดไปถังละ 0.5 กิโลกรัมจำนวน 17 ถังสำหรับในปี 2565 ครับมีการจับกุมโรงบรรจุและก็ร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มรวมทั้งสิ้น 14 รายครับโดยหลังจากนี้ทางกรมการค้าภายในจะยังคงเข้มงวดในการตรวจสอบความถูกต้องของปริมาณบรรจุก๊าซหุงต้มอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบและขอแนะนำให้ประชาชนครับซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าที่น่าเชื่อถือหากมีข้อสงสัยหรือว่าพบว่าน้ำหนักก๊าซหรือว่าสินค้าอื่นๆที่บรรจุในหีบห่อไม่ครบตามปริมาณที่แสดงนะครับก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 1569 หรือว่าที่ Line @MrDIT ครับ